อะไรเนี่ยเห็นไหม
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบสาม
คุณตาคะ
เจ็ดสิบห้า
อืม ย้ายมาอยู่ที่นี่นานหรือยังอะคะ
นานแล้วหลายปีแล้วโอ้กี่ปีแล้ว
เดี๋ยวสิบปีแล้วแม่ต้อง
ที่ตรงนี้เป็นที่ของใครอะคะ
ที่หัวไร่ไปนา
ใช่ของคุณยายหรือเปล่าคะ
ก็เลยมาจับไว้จับโจงไว้อะ
อืม แต่ยังไม่มีโฉนด
ยัง
ตอนนี้คุณยายป่วยเป็นโรคอะไรบ้างอะคะ
ความดัน เบาหวาน แล้วก็โรคไต
แต่ต้องล้าง
แล้วก็เห็นว่าสายตาไม่ค่อยดีแล้วด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ สายตาไม่ค่อยดี
เป็นต้อกระจกตาขวาง
ต้องล้างไตเองด้วยใช่ไหมคะ
ล้างไตเอง
แล้วคุณตาล่ะคะ คุณตาป่วยเป็นอะไรคะ
เส้นเลือดในสมองตีบ แม่หูไม่ค่อยจะได้
เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
แล้วก็ความดัน แล้วก็
อืม
เพราะเส้นเลือดในสมองตีบก็เลยจับเอาจับซีก
เป็นมากี่ปีแล้วอะคะ
ก็ สามสี่เข้าสี่ปีแล้วจะเข้าสี่ปีแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้คุณตาประกอบอาชีพอะไรอะคะ
ทำนา
ทำนา
ทำนาทำไร่เรื่อยไป
นาของตัวเองไหมคะ
เช่าเขา นาเช่าเขา
อืม อยู่ที่นี่กันสามคนเหรอคะ
สามคนมีหลานอีกคนคนหลานไปบวชอยู่ แต่นี่มีหลานสะใภ้แต่ไปโรงเรียนเขาอยู่คนละหลังกันนะอยู่กันลำพังอยู่กันสามคน
คุณยา คุณตานี่คือ คือไม่ ไม่ ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะ?
ไม่รู้เรื่องและลงเพราะตั้งแต่ตีก็เลยลงเลย เพื่อนมาก็ลงเลย
โอ้โห